สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์วีไอพี นะครับดาวโจนส์วีไอพี ของวันที่นะครับของวันที่ 12 นะครับพฤศจิกายน 2568 นะดาวโจนส์วีไอพี ก็คือเลขจากต่างประเทศนะจะออกทุกๆคืนทุกๆคืนนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับของวันที่ 12 นะมันยังไม่ถึงวันที่ 13 นะบ่ายตีหนึ่งมันค่อยเป็นวันที่ 13 นะครับอันนี้มันเที่ยงคืนครึ่งก็เป็นวันที่ 12 อยู่นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟ <laughs> 10 บาทก็โอนได้นะครับ20 บาทก็โอนได้นะครับ25 บาทก็โอนได้30 บาทก็โอนได้50 บาทก็โอนได้นะครับช่วยค่าไฟค่าเน็ตนะ <laughs> เอาขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะ เราก่อนอื่นเราก็มาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะสเปรย์ล็อกเมคอัพนะครับสเปรย์ล็อกเมคอัพนะสเปรย์ล็อกเมคอัพนะครับมีหลายอันนะครับหลายสีหลายกลิ่นนะครับประมาณนี้นะครับ เราแต่งหน้าเราแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ฉีดทับใส่ใช่ไหมเพื่อป้องกันไม่ให้มันนั่นนะครับ ฝนตกก็ไม่สามารถที่จะนั่นได้ ล็อกไว้เลยนะครับอันนี้ทำให้สดชื่นนะครับ Lock in the ground unlock the magic นะครับครับ โอเค กันน้ำกันเหงื่อล็อกเมคอัพไม่หลุดนะครับผิวแน่เรียบเนียน ฟูเปล่งประกายเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวน่าสนใจนะ ครับน่าสนใจนะครับ ติดนานติดทนช่วยชุ่มชื้นผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนนะครับอ๋อครับครับครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับใต้ ไปคลิกที่ลิงก์ที่รูปได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาที่ตรงที่เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากๆใครสนใจก็อาจารย์จะเอาสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านตลอดนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมสิ่งดีๆลำดับต่อไป ก็คือเลขของเรานะครับดาวโจนส์วีไอพี นะออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับ9กับ0นะ901 2 3 4 5นะครับ 9339 9449 9559 0330 0440 0550 นะครับประมาณนี้นะครับจดเอานะครับ รูดวิ่ง9กับ0นะ9กับ0นะครับเลขบนไอ้เลข สูงกับเลขต่ำนะครับประมาณนี้นะครับอย่าเพิ่งขึ้นมาลูกพ่อทำงานอยู่อย่าเพิ่งกวน นะครับ อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้น ครับโอเคนะครับตามนี้นะขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 ครับครับ ครับครับ ไม่ต้องขึ้น